ท็อปมันเยอะจังอะเราก็ท็อปนะ ขี่ลมข้ามพายุ มา อุ้ย มาเลยครับอย่าน้องอย่าจะเบียดกันมาอุ้มเดี๋ยวนี้อือ โยนทิ้ง อือ ไปแล้วจ้า อย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน ไปด้วย <laughs> อุ้ยไปแล้วเหรอ อย่าเพิ่งดิใจเย็นน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า ทำไมอ่ะวิ่งตรงนี้ก็ได้วะมา มาน้องอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันอย่าเบียดกันขอร้องอย่าเบียดกัน อย่าเบียดกัน ไปแล้วจ้าวิว ได้ที่สองเรียบร้อยเข้าไปแล้ว ลักเกิล อุ้ย อืมน่ารักไม่ไหมอุ้ย ชอบก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็มา คนไทยด้วย อุ้ยตอนนี้เราเจอตึงอ่ะ ไปผมกลับกันเลยมาดิครับไหนก๋วยเตี๋ยวเหรอ ก๋วยเตี๋ยวเหรอหมีน้อยปิ้วเอ้า ปิ้ว อุ้ยลง โอเคผม จบรอบไป อุ้ยแสดงว่าตานี้มีแต่คนนะเนี่ย เราไม่เจอบอทหรอ มาผมโดนเด้งไปเรียบร้อยเหลือยี่สิบสี่คน ตอนต่อไป ฮะ อะไรนะ ด่านโอ้ยด่านลาวา ไม่กินลาวาแม่ แม่ชิบ ชิบแล้ว ชิบแล้วแม่โอ้ยมันโอ้ลงไปเรื่อยๆเลยนั่น อย่าอย่ายุ่งอย่ามายุ่งเออขอร้องอย่ายุ่ง อย่ายุ่งโอ้ย จับล่วง <laughs> อย่าดิอย่าอย่าน้องอย่าเบียดกันน้อง อย่าเบียดกันขอร้องอย่าเบียดกันนะ อ๋อมันเอาออกแปดคนใช่ปะตอนเนี้ยอย่าเราไปสูงสิงกับใคร เราขออยู่คนเดียวได้ไหมอย่า ไปไกลๆดิ เฮ้ยนั่นอย่าอุ้มอย่าอุ้มอย่าอุ้ม อย่าอุ้มได้ไหม เออ ไปจ้าไปจ้าอุ้ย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 เร็ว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 เกินเร็วเกินอันนี้เร็วเกินอันนี้เร็วเกิน อย่าไปยุ่งได้ไหม อย่าไปยุ่งได้ไหมเอ้ยทางตัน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  ขอร้องอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะต้องอยู่เฉยๆไม่ต้องอยู่กันด้วยกันได้ไหม อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ อุ้ยยอโอ้รอดแล้ว จะวิ่งไปวิ่งมาทำไมวะเนี่ย เมื่อกี้ก็โดนเกือบร่วงแล้ว โดนเด้งไป ตึง โดนเต้นไปแปดคน มากันไป เด้งดึงโง่ เด้งดึงดึง ด่านเด้งดึงดึง <laughs> อยากได้คอตูมนักข่าวอะ ทำไมมันเท่อย่างนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยาอยาน้องใครอยา ไปแล้วจ้า อย่ามายุ่ง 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 ไป <laughs> กู จูกู <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อย่า อย่าซะ มา ดึง ดึง โอ้ ดึง ปิ้ว อ้าว ดึง ดึง อุ้ยทำใครไปก่อนวะน่ะไอ้เนี่ย ดึง เฮ้ยเฮ้ย ล่วง ใจเย็นน้อง ใจเย็นได้ไหม ใจเย็น ใจเย็นเถิด เพราะเกิดเป็นคน โอ้ย เออทำไมเขาไปเร็วกันจังอ่ะ เด้งดึงมันเล่นยากอ่ะ เล่นดึงเด้งดึงมันเด้งยากไปแล้ว โอ้เอาไปไหน ไปยังไงต่อเนี่ย เฮ้ย เอา ใครวะ ใครอ่ะ โอ้ย ฮัลโหล Where you come from อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้งเด้งเด้งวิว ไปแล้ว จิกกิ้ว ดึง โอ้ย เอ้า มันติดอ่ะ โอ้ โอ้ย ตรงนี้ก็ได้ปะ มา ไปแล้วจู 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 โอ้ย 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 อืม อ๋อ ถึง โอ้ย เหลือคนเดียวด้วย ชิบหายแล้ว ไม่ทัน เอาทันเหรอ ทันไหม ทันเหรอ ทันเปล่า ไม่ทันเหรอ ทันไหมอะ เมื่อกี้มันลุ้นมากเลย เมื่อกี้นี่ใครลงก่อนวะ ดึง โอ้ ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ศึกประแจ เอาประแจตีกันเหรอ เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ นึกว่าจะตกรอบเลย มาศึกประแจ อุ้ย ไม่ มันต้องอันนี้ อย่า ผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่ใช่อันนี้ อันนี้มินเนี่ยน มาศึกประแจเหรอ เอาประแจตีกันจริงด้วยวะ อย่ามาใกล้ดิ เฮ้ย เอามันอ้อนอ้อน เอานี่ไง นี่ไง เอาไงเล่า โอ๊ยโอ๊ยเอาไงเล่า เอาไงเล่า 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 โดนทุกนัดต้องบอกไว้ก่อน ปึ๊บโอ้ยฮัลโหล อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอไปแล้วจ้า
Check out my antenna.
ขอจ้า มาดิครับ เฮ้ยโอ้ยนี่ไงได้อยู่มาดิ
Gold. Cha-ching.
หลบแบบดิจิตอลโอ้ยโอ้ย นี่ไง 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 <laughs> รู้จักเทคนิค อยู่ไหนวะ
Let's go, let's go.
คนอยู่ไหนหมด <laughs> เออยายาอันนี้ขออันนี้ขอไม่ได้จ้าไม่ได้นะ อ้าวแต่มันเอามันเบาจังว่าประแจนี่ นี่ไงเด้งไป ประแจอย่างเบาหรือกี่คนนะ
Gold. Cha-ching.
เหลือกี่คนนะ เหลือสามเหรอ นี่ไง อุ้ยอุ้ยมาดิไม่ให้ไม่ให้อันนี้ไม่ให้ เรียบร้อยไปแล้ววู้เดี๋ยวตัวเดียว เดี๋ยวคนเดียวอย่าอย่า
Oh.
ยัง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 รอดอยู่
Gotta, gotta.
มาดิครับมาดิรู้จักเทคนิคโดดโลเป้านี่ไง เรียบร้อยเย้
Let's go, let's go.
วู้ let's go let's go <laughs> let's go let's go ที่หนึ่งครับ